ลูกเขาครับ มื้อเช้า หากินลูกเขา ปล่อยมาเลี้ยงนะครับยามมื้อเช้านี่ ปล่อยมาหากินหาแทะหาเล็มนะครับ คันสวยมาจักหน่อยเอาเข้าคอกครับ บ่ได้ปล่อยเบิดมื้อนะครับนี่ ปล่อยกินฮอดประมาณ 4 โมงเช้า เอาเข้าคอกนะครับ ไปกินเฟียง กินเฟียงก็กินอาหารจักหน่อย อาหารเม็ดจักหน่อยนะครับ นี่ครับ เลี้ยงแบบบ่เวลาบ่หลายนะครับ บ่ได้เฝ้าเบิดมื้อ บ่ได้เลี้ยงเบิดมื้อครับ ก็เลี้ยง ปล่อยมากินจักคราว แล้วก็เอาเข้าคอก บัดตอนแลงก็ปล่อยมาใหม่ เพราะว่าคอกนี่ก็อยู่ติดทุ่งนาเลยครับ ติดอยู่เลาะนาเลย ก็สำบายจักหน่อยนะครับ มีพื้นที่เลี้ยงดีอยู่ ง่ายสำบายอยู่ เลี้ยงควายก็ดีคือกันนะครับ สำบาย กินง่าย อยู่ง่ายนะครับ ปล่อยออกมาก็มากินโลด มากินอยู่ทุ่งนาเลาะนี่แหละครับ เลาะนาเจ้าของนะครับ สำหรับพี่น้องผู้ที่มี ผู้สิเลี้ยงควายนะครับ หาหม่องปล่อย มีหม่องปล่อยหม่องหยังก็เป็นตาเลี้ยงครับ เลี้ยงง่ายอยู่ ผมก็เลี้ยงแต่ตอนเช้าฮอด 4 โมงเช้า แล้วก็ตอนยามมื้อแลงเลาะๆ สิค่ำนะครับ 4-5 โมงแลงก็ปล่อย ปล่อยจนมืดแล้วครับ จึงเข้าคอกนะครับ เลี้ยงสองเวลานะครับ เลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งเลี้ยงครับ ก็ให้กินอาหารสำเร็จเป็นบางส่วนนะครับ หัดให้กิน ตอนนี้กินเป็นหมดซุโตแล้วนะครับ ก็สำบายบัดนี้ คือกินฟางหลายเป็นหลัก เพราะว่าได้กินอาหารเม็ดนำ ก็รู้สึกว่าเลี้ยงง่ายครับ ใหญ่ไวพร้อม อ้วนครับ นะครับ อ้วนพร้อมเนาะครับ ยามมื้อเช้า 4 โมงเช้าปล่อย ปล่อยมาแต่เช้า 4 โมงเช้าเอาเข้า แล้วก็ยามมื้อแลง 4-5 โมงแลงปล่อยมา มืดก็เอาเข้าคอกครับ นี่นะครับ เลี้ยงแบบ ตอนนี้มีลูกเขาครับนี่ ลูกเขา ควายมาครับ กินลูกเขาคุณนะครับ นี่นะครับ เลี้ยงแบบไล่ทุ่ง กึ่งกึ่งกึ่งครับ เพราะว่ายามมื้อแลงก็กินอาหารเม็ดนำคือกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ กินลูกเขาดีนะครับ นี่ครับ ออกมากินลูกเขา นะครับ นั่น ครับ ตอน 4 โมงเช้าเอาเขาออกกินน้ำ แล้วก็นอนกินฟาง พอตอนยามมื้อแลงก็ปล่อยมาใหม่จนมืดแล้วครับบัดนี้ นะครับ มีทุ่ง มีอยู่ใกล้ทุ่งพอดีนะครับ คอกป๋าโกอยู่ใกล้ทุ่งนา นาเจ้าของก็อยู่ติดคอกนี่นะครับ ก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ได้เนาะครับ สำหรับพี่น้องผู้ที่มีไฮ่มีนาอยู่ใกล้คอกก็เฮ็ดคือป๋าโกเด้อ เอาเข้ามาสองเวลา มื้อละสองเวลา น้อยๆ นี่ก็กินเป็นเด้ครับนี่ น้อยๆ ก็มักคือกัน นี่ครับ นี่ กินลูกเขาครับ นะครับ กินลูกเขาจังซี่ล่ะ นะ คุณ ลูกเขาหลาย คุณ อีกตัวหนึ่งครับ ลูกเขาหลาย เบิ่งกินครับ เบิ่งกินลูกเขา จ้า เบิ่งครับ เบิ่งกินลูกเขา เอาส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ ฝากช่องป๋าโกเกษตรฟาร์มด้วยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ เสียงวาวครับ เห็นบ่บุ พู้น เห็นบ่ บ่เห็น